สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับอีกเล่มนะผม ก็เป็นพับเป็นมีดพับเล่ม เดิมนะผม แต่ต่างกันที่สีนะผม เล่มเดิมเป็นสีดำนะผม ตัวนี้เป็นสีออกน้ำตาลหรือเขียวๆนะผม เหตุผลที่ซื้อมาอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่า ด้วยคุณภาพ นะครับผม กับ ราคานะผม และก็ขนาดด้วยนะผม เป็นมีดพับที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะผม ใบมีด 4 นิ้วเลยนะผม 10 เซน แล้วก็วัสดุอะไรดูแข็งแรงครับผม การผลิตดูเรียบร้อย ดูดีนะผม ที่สำคัญก็ มีความคมด้วยผม แล้วก็ราคาที่ว่านั้น ก็ได้มาในราคา 326 บาทนะครับผม ถือว่าถูกมากนะผม กับ คุณภาพ แล้วก็ชนิดเหล็กที่ทำใบมีดถ้าเขาไม่โกหกนะครับผม D2 ถือว่าเป็นราคาที่ เหมาะมากครับผม ถูกมากครับผม เดี๋ยวเราวัดขนาดดูคร่าวๆนะครับผมอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับผม 10 เซนเลยครับผม ใบมีดครับผม ความยาว ด้าม14 เซนนะครับผม ความกว้างก็ 3 เซนครับผม สันหนาก็ 4 มิลครับผม 4 มิลครับผม เดี๋ยวลองมาดู action กันนะผม อีกสักนิดหนึ่ง ถือว่าลื่นไหลนะผม เพราะว่าน่าจะเป็น ball bearing ครับผม ประกอบกับใบที่ยาวและหนา ใบมีดนะผมที่ยาวและหนา ก็ แทบจะ drop ชัดนะผม ลื่นไหลดีครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบความคมดูอีกครั้งหนึ่งนะผม ก็ ถือว่า ตัด พอได้ครับผม ความคม ดูกระดาษบางครับผม นะครับผม ถือว่าคมครับผม นะครับผม ดูเล่มเก่านะผม เล่มเก่าจะคมกว่าด้วยซ้ำไป ความรู้สึก เหมือนกันนะครับผม นี่ครับผม สรุป ก็เพราะว่าความคุ้มค่านะผมถึงได้ซื้อมาเป็นเล่มที่2ครับผม ในราคาแค่326 บาท กับขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ full size นะผม เหล็ก D2 นะผม คุณภาพในการผลิต ดีเยี่ยมนะผมมีรายละเอียดในการผลิตด้วยครับผม jimping ก็มีที่ flipper tab ก็มี jimping กันลื่น ตรงที่ปิด ใบ liner ก็มี กันลื่นให้ด้วยครับผม รายละเอียดดีนะผม ถือว่าคุ้มค่าครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการ แกะกล่องดูมีดพับที่ซื้อมาเป็นครั้งที่2ไว้เพียงแค่นี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ